สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวสวนของลุงยุทธเองนะครับ มีเนื้อที่สามงานครึ่ง ก็ปลูกหลายอย่างนะครับ เคยปลูกทุเรียนไปแล้วก็สิบเจ็ดสิบแปดต้นสรุปแล้วก็ตายเรียบไม่มีเหลือ ตอนนี้ผมก็เอามะยงชิดมาปลูกแทนนะครับ แล้วนอกนั้นที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ก็มีพวกส้มโอ ส้มโอกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่ปลูกมาบังไอ้เงาแดดให้กับทุเรียนนะครับนะที่เป็นช่วงๆเป็นตอนเป็นกลุ่มๆตรงนี้ เอ่อที่มองเห็นตรงนี้ผมเพิ่งทำรั้วเสร็จไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนี่เองนะครับ มีข้อคิดอย่างหนึ่ง คนที่มีสวนการที่เราจะปลูกต้นไม้ชิดแดนเกินนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยต้นไม้ไผ่หกเขาเรียกไผ่หก มันเลยไปถึงนู้นนี่ผมก็ต้องจ้างเขาตัดที่เหลือแต่ตอนะครับ จ้างเขาตัด เพื่อที่จะได้เล็งเสาแล้วก็ลวดหนามทำไปที่เรียบร้อยแล้วก็หมดเป็นปัญหาไปหนึ่งเปราะส่วนกิ่งก้านอะไรต่างๆก็มาถมกันตรงนี้นะนะครับ ผมต้องปล่อยให้โล่งๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางน้ำหน้าฝนมาฝนตกประมาณสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ยที่มาหยุดเนี่ยมาเต็มๆเลยน้ำกั้นน้ำไม่ให้มันไหลสะดวกนะครับ เดี๋ยวมีเศษไม้เศษอะไรมามันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้ ปล่อยให้มันโล่งๆไปอย่างนี้แหละปลูกเงาะเข้าไว้ เดี๋ยวจะตัดกิ่ง ตัดยอดสักหน่อยมันสูง เอาวันนี้โอ้ย กล้วยไข่ กล้วยไข่โอ้แก่ละแก่ละเริ่มเดี๋ยวจะต้องได้ตัดละ ผมเอามะยงชิดมาปลูกเมื่อสิบสองสิงหานะครับ ก็นับมาได้หกเดือนเจ็ดเดือน แต่ตอนนี้ออกไม่มีลูกแล้ว แต่เราก็ไม่ได้หวังอะไร ลองลองปล่อยเขาเป็นดูนะครับ เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ เจ้าของต้นพันธุ์บอกว่าเนี่ยเขาที่ว่าเสียบยอดเนี่ยเขาเอายอดแก่ที่ได้รับผลมาแล้วอะมาเสียบมันก็เลยจะทำให้ติดดอกออกผลไวขึ้นนะครับ ในเนื้อที่ สามร้อยห้าสิบตารางเมตร ก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับคนมีอายุอย่างผมเนี่ย อาศัยเข้าในสวนนี่โหมันเพลิดเพลินดีนะครับ สวนนี้มีหลายอย่างเนี่ยอันนี้มะม่วงอกล่อง ไม่เป็นไม่ติด แต่ก็ออกใบอ่อนเริ่มเทสลากแล้วนะครับใบเขา มะขามอันนี้มะขาม สีทอง ขามหวานสีทอง ตัวโน้นจะเป็นมะขามตาแป๊ะหรือประกายทองนะครับ อันนี้มะม่วง สีทอง เนี่ยมันมีมีมี เดิมทีเมื่อก่อนตรงนั้นมันเป็นคล้ายๆเป็นร่องน้ำเป็นลำห้วยเล็กๆแต่เดี๋ยวนี้มันขยาย ขยายจนกว้าง เนี่ยมันเป็นทางน้ำผมจึง คงจะต้องปล่อย แล้วต้นผลไม้และส้มโออะไรต่างๆพวกนี้ต้องทำใจนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้สักกี่ปีเพราะว่า น้ำมันแรง ผมก็เอามะขามมาโรยไว้เม็ดมะขาม อย่างนั้นก็กันพวกเศษไม้เศษ อะไรต่างๆมันจะไป ดันเอาต้นไม้ต้นผลไม้เราเสียหาย เนี่ยมันทำสวนก็ลำบากมันเป็นทางน้ำนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็บ้านเนี่ยหลานๆบ้านญาติๆกัน มันอยู่ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยต้องปล่อยให้ทิ้งร้างเนี่ย มันสูงขึ้นมาจนเป็นเมตรอะ เมตรกว่าด้วยซ้ำไปนะครับน้ำอะแล้วจะไปอยู่กันยังไงอะ แล้วบ้านสวนหลังเล็กผมก็นู่นพอดียกสูงไม่ไม่ใช่เอาดินถมสูง มันก็เลยรอดรอดไปแต่ปิ่มๆนะปิ่มๆแต่หลังนี้ก็โอ้โห เนี่ยมันอยู่ไม่ได้เลยเนี่ย เห็นว่ามีโครงการอย่างคือตอนนี้มันไปหาเงินอยู่ที่กรุงเทพทำงาน ได้เงินมาก็จะรื้อรื้อแล้วก็ถม ถมให้สูง เรารู้ระดับน้ำอยู่ว่ามัน น้ำถึงขนาดไหนนะครับ ตอนที่ พวกวัยรุ่นนะครับตอนที่เขาอยู่นี่มันก็สนุกสนาน เขารู้จักแต่ง บ้านเขาให้ดูดีแม้จะเป็น บ้านหลังเล็กๆกลางสวนนะครับ ทำรู้ว่าทำอะไรอย่างดี อันนี้ก็จำเป็นต้องปล่อยให้ทิ้ง ปล่อยทิ้งให้ร้าง บ้านเรือนเราอยู่อาศัยตอนที่เราอยู่ก็ ดูดีนะครับเวลา เจ้าของมาอยู่มันก็เศร้าหมองอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยลอยน้ำอ่ะคิดดูว่าจะอยู่ได้ไงนะครับน้ำท่วมอ่ะ เก็บใบไม้ใบหญ้าขึ้นมา เป็นเมตรนะครับเป็นเมตรเลยเนี่ย ไอ้ที่ว่าจะแก้ไขมันจะแก้ไขยังไงอ่ะ ใช่ไหม เนี่ย สงสารสงสารบ้าน ว่ามีคนอยู่มันก็ดูดี น่ารัก เงียบสงบนะครับอยู่เขาเรียกว่าบ้าน บ้านในสวน แต่เวลาไม่มีคนอยู่ เห็นแล้วก็ใจหายนะครับ ดูร่องรอยของน้ำ ที่โคลน รูปพระเครื่อง เยอะแยะมากมาย ตู้เย็นนี่ก็คงจะเสียหายไปละ เพราะน้ำท่วม บันไดครับ เนี่ยประตูเปิดไม่ออกเลยนะมันปิด โอ้มีโอ่งตัน มีโอ่งอยู่โอ่งมังกรอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยน้ำมาถึงนี่เลย ยังไงก็อยู่ไม่ได้ ขอให้มันตกถึงสองชั่วโมงนะครับท่วมทุกทีทุกปีไป แต่ดีอย่างนึงนะมันผ่านนะครับผ่านมันไม่ได้ขัง ถ้าขังเนี่ยโอ้โหอะไรต่างๆเสียหายหมดเลย แต่นี่มันผ่านไป ครับสักพักนึงมันก็ยุบ อันนี้ไม้ไผ่หกนะครับอร่อย ทำหน่อไม้ดองหรือว่าต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อย เนี่ยผมจะพยายาม ไม่ให้มัน เป็นลำให้มากกว่าที่เห็นเนี่ยนะครับ คือพอเป็นหน่อไม้มาผมจะหักเลยหักเลยต้องคุมมันไว้ไม่คุมไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมัน เนี่ยมันบังบดบังอะไรต่างๆทำให้พืช อย่างอื่นนะครับมันก็จะไม่ได้รับ แสงหรือว่าอากาศเต็มที่ ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ ไปทำการทำงานหาเงินมา เพื่อที่จะมาถมดิน ให้สูงขึ้นแล้วก็ ทำบ้านใหม่ ถึงแม้ว่าจะทำหลังเล็กๆ แต่ก็ขอน่าอยู่นะครับ ประตูก็จะ โอ้โห เจ้าของเห็นแล้วก็หมดกำลังใจนะอย่างเงี้ย อืม ถ้าใครมี ที่ที่จะปลูกบ้านปลูกช่องอยู่นะครับ ถ้ามันเป็นทางน้ำค่อนข้างจะลำบากนิดนึงละ ยังไงยังไงก็ต้องหาวิธี ที่ทำไงก็ได้ที่ให้มันพ้นจากน้ำ แต่ถ้าน้ำท่วมใหญ่นั้นจะอยู่สูงยังไงมันก็ยังไม่พ้นอยู่ดี แต่ถ้ามา อ่า ปีละครั้งหรือว่า สามสี่ปีครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็กันๆไว้หน่อยก็ดีนะครับ เนี่ยมันก็ อยู่ติดกับสวนของผมเอง ของผมเองก็ปลูกต้นไม้ผลไม้รากไม้ไว้ก็ ไม่สบายใจหรอกนะครับ ถ้ามันมาเต็มๆมาเต็มๆก็เรียบร้อย มีทุเรียนต้นหนึ่งมหัศจรรย์มากนะครับ เนี่ยมันผ่านแล้งผ่านอะไรมาตั้งเป็นปีๆเนี่ย ที่ว่าในจำนวนสิบแปดต้นเนี่ยที่ผมปลูกแล้วมันตายหมดอ่ะเนี่ยต้นนี้ไม่ยอมตาย แล้วก็ไม่โตอยู่แค่นี้แหละ ผมเลยมาแก๊ปเอาตรงนี้ออก ไม่หวังแล้ว อันนี้ อันนี้ผม เป็น เอ่อ เอาเมล็ดมาปลูก เพื่อที่จะเสริมราก ขนุนก็ลูกใหญ่จัง ปีนี้ขนุนดกนะครับ อ้าว โอ้ โอ้โห อืม มันเน่าอันนี้ไม่ได้มันไม่ได้แก่สุก ก็คลิปนี้ก็มาให้ดู มีข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับระหว่าง มีแดน ติดกันนะครับกับเพื่อนบ้าน ถ้าเราจะปลูกสิ่งของปลูกปลูกต้นไม้หรือว่าอะไรก็อย่างยกตัวอย่างที่ผมปลูกไว้ ไว้ชิดเกินนะครับ นานวันในอนาคตหลายปีไปมันก็จะ ยื่นแล้วก็ล้ำไปในที่ของเพื่อนบ้าน มันก็เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นก่อน ที่จะปลูกต้องเอาให้ห่างเลยอย่างน้อยๆสักสองเมตรก็ดีนะครับจาก จากแดน จะได้ไม่มีปัญหาขึ้นในภายหลัง นะครับ แล้วก็ส่วน ไอ้ที่ทางที่มันเป็นทางน้ำทางน้ำนะครับมันมีทุกปี ไม่รู้จะหาวิธีแก้ยังไงนะครับผมก็ยังจน จนปัญญาอยู่ ก็ได้แต่ ไอ้กันน้ำนี่คงกันไม่ได้หรอกแต่ผมมีวิธี ตามความรู้สึกของตัวเองนะครับ โดยการ ทำทำรั้ว แล้วก็ค้ำ เพื่อที่ไอ้น้ำไม่ไม่กันมันจะมาก็ให้มันมา แล้วผมก็ปลูกเนี่ยมันมีไผ่ ต้นไผ่ ไผ่บงหวานนะครับปลูกเป็นแนว แล้วก็มีมะขามมาโรย อันนี้ เพื่อเพื่อกัน ไอ้พวกเศษไม้เศษอะไร จะผ่านไปไปถึง ผลไม้รากไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ มันก็แก้ได้อีกระดับหนึ่งส่วนน้ำก็ให้มันผ่านไปขออย่างเดียวอย่าให้มีเศษไม้อะไรไป ปะทะกับต้นไม้ที่เราปลูกก็พอใจแล้วนะครับ อืมอันนี้ก็ไม่ได้เอามีดมาตัด หัวปลีออกนะครับ อ่าโอเคก็ให้เห็นเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มาเข้าสวนของตัวเอง เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะ ไปสวนของคนอื่นบ้าง ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ